สวัสดีครับพี่ออสพี่ยาวพี่แวกชิบหายสามคนไม่มีใครถูกเลยสักคน
ขอฝากถึงแฟน SDT นะครับ
แบบ support กันมาอย่างยาวนาน
ที่เป็นแฟนคลับเค้กขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
งานเป็นต่อและพวกเราทุกคน
อยากขอบคุณทุกคนเลยที่แบบ
สวัสดีครับแฟนคลับ SDT ทุกท่านนะฮะ
ขอบคุณ หนึ่งพัน ไลค์ที่มอบมาให้ทั้งสองคลิปเลยนะครับต้นทางของซีรีส์เราเราเพียงแค่ทำสกู๊ปจินตนาการว่าถ้าขั้นเทพกลับมาในเป็นต่อจะมีลักษณะใดนี่เป็นเพียงหนึ่งจักรวาลที่เราคิดขึ้นมานะครับแต่มันกลับได้รับความนิยมจากแฟนๆอย่างล้นหลามดังนั้นจากนี้ไปเราจะขอตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าเป็นต่อปานเทพ The Series ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่ง สอง ก็กดไปที่ปุ่ม ไอ ได้เลยนะครับ
Nice.
ก่อนที่จะไปลุ้นกันต่อรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ พี่เป็นต่อรับปากกับพี่ทิพย์ว่าช่วงนี้จะดูแลปานเทพไปก่อนนะครับจะสอนภาษาแล้วก็พาไปเที่ยวเพื่อให้ปานเทพนั้นคุ้นเคยกับประเทศไทยแต่สถานที่เที่ยวที่แรกพี่เป็นต่อกับชวนปานเทพมาทำความคุ้นเคยที่บางบาครับซึ่ง อี พี ที่แล้วปานเทพก็ได้มาแล้วนะแต่ครั้งนั้นน่ะมีสาวๆมาด้วยเหมือนไม่ได้มาเที่ยวครับครั้งนี้เป็นต่อกะว่าจะพาปานเทพมาเมาสักเมาหนึ่งนั่นแหละครับเมื่อพี่เป็นต่อกับปานเทพมาถึงที่บางบาก็พากันสั่งข้าวและก็เครื่องดื่มเตรียมเมากันเต็มที่เลยล่ะครับปานเทพกล่าวว่า thank you พี่ อิสคอน มากๆนะครับที่พาผมมาเที่ยว อิสคอน คืออะไรวะพี่เป็นต่อถาม is แปลว่าอะไรครับแปลว่าเป็น con มาจากคำว่า continue แปลว่าต่อไปรวมแล้วแปลว่าเป็นต่อนั่นเองครับ พี่เป็นต่อพูดไปพลางหัวเราะไปเออจะเรียกพี่อะไรก็ได้อย่าเรียกว่าไอ้ก็แล้วกัน <laughs> ผมไม่กล้าหรอกครับหมัดพี่หนักจะตายผมยังระแวงและเจ็บไม่หายเลยนะครับเนี่ยที่พี่ต่อยผมอ่ะเออขอโทษทีไม่รู้นี่หว่าระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสนทนากันอย่างออกรสออกชาติอยู่นั้นด้านนอกบางบาสามชั่วชูชื่นอูดวอกยมก็เดินทางเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาด้านในพี่อู๊ดก็เริ่มก่อนเลยนะครับว่าพี่น้องครับวันนี้อู๊ดไม่มีเงินเลยนะครับเหลืออยู่แค่ยี่สิบบาทเป็นค่ารถเมล์กลับบ้านไม่ทราบว่าวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนไหนจะเลี้ยงเหล้าให้กับพี่อู๊ดบ้างครับพี่น้องครับ ไอ้อูดมึงไม่มีเงินนะมึงจะมาเที่ยวทำไมเงินยี่สิบบาทของมึงเอามานี่ก่อนเลยพี่ยมดึงเงินจากพี่อู๊ดมาเฉยเลยครับเอาเฮ้ยนั่นมันเงินค่ารถกูนะเว้ยเดี๋ยวกูกลับบ้านไม่ได้นะครับพี่น้องครับเอานะเดี๋ยวกูจะหาวิธีเพิ่มจากยี่สิบบาทเป็นจำนวนเงินที่พวกเราไม่เพียงแค่กินเหล้าอย่างเดียวนะกูจะพาพวกมึงไปกินสุกี้หม้อรวมด้วยมึงจะเอาเปล่ามึงจะทำยังไงวะพี่ยมพี่วอกถามกูบอกว่ากูมีวิธีพวกมึงก็เชื่อกูเถอะอย่างแรกเลยนะเว้ยธนาคารของเราอยู่ข้างในไงเมียมึงล่ะครับพี่น้องครับพี่อู๊ดถามพี่ยมตบหัวพี่อู๊ดไปทีนึงแถมหันไปตบพี่วอกอีกทีนึงมึงตบกูทำไมทั้งคู่ที่โดนตบถามพร้อมกันทันทีอย่างแรกเลยนะกูตบไปอู๊ดเพราะว่ามึงโง่มึงลองคิดดูสิคนอย่างอีเจมินเนอะมันจะให้เงินกูมึงไปนอนฝันอีกสามวันไปส่วนไอ้วอกกูตบมึงเพราะตอนนี้องค์สักกรินประทับร่างกูแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเวลาสักกรินมานี่มึงต้องตบกูก่อนใช่ไหมพี่วอกพูดใช่แล้วครับพี่น้องครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อู๊ดตบหัวพี่ยมไปทีนึงพี่น้องครับนั่นของกูมึงอย่าใช้มั่วพี่ยมตบสวนพี่อู๊ดไปอีกทีนึงแล้วถามว่ามึงจดลิขสิทธิ์แล้วเหรอกูเป็นสักกรินกูใช้อะไรของใครก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่วอกรีบเบรกพี่ทั้งสองทันทีครับมึงทะเลาะกันเสร็จหรือยังถ้ามึงทะเลาะกันเสร็จแล้วมึงก็ตามกูเข้าไปกูหิวเหล้าแล้วพี่วอกก็เดินนำหน้าเข้าไปในบางบาร์ก่อนเลยครับทั้งสองคนก็เลิกทะเลาะกันแล้วเดินตามเข้าไปแต่เมื่อพี่ยอมเห็นพี่เป็นต่อนั่งอยู่กับปานเทพแกก็คิดแผนที่จะหาเงินให้กับตัวเองได้แล้วครับสามชั่วทั้งสามก็เข้ามาทักพี่เป็นต่อกับน้องปานเทพทันทีครับปานเทพยกมือไหว้แล้วพูดว่าสวัสดีครับพี่ออสพี่ยาวพี่แวกชิบหายสามคนไม่มีใครถูกเลยสักคนพี่วอกพูดแล้วพี่วอกก็สอนปานเทพอีกครั้งว่าใครชื่ออะไรบ้างพี่อมบอกว่าไอ้ต่อมึงดูสิเนี่ยเจอกันตั้งหลายทีแล้วก็ยังจำชื่อไม่ได้สรุปว่ามันกวนตีนหรือว่ามันจำไม่ได้วะพี่ต่อว่ามึงอย่าไปถือสาหาความอะไรกับน้องมันเลยมันก็เพิ่งมาขนาดชื่อกูมันยังเรียกเป็นภาษาฝรั่งเลยมันว่ายังไงวะพี่ยมถามพี่เป็นต่ออธิบายว่ามันตั้งชื่อกูว่า is con วะ <laughs> อะไรว่า is con พี่ยมถามซ้ำ is มันแปลว่าเป็น con ก็คือ continue ที่แปลว่าต่อไปรวมแล้ว is con แปลว่าเป็นต่อมึงดูมันเถอะ <laughs> พี่ว่าตื่นเต้นกับที่ปานเทพเรียกชื่อฝรั่งของพี่เป็นต่อมากครับแกจึงขอให้ปานเทพเรียกชื่อฝรั่งของแกบ้างอ๋อได้ครับ พี่ชื่อวาบวอกเว้ยไม่ใช่วาบมึงจะดูหนังเอ็กซ์หรือไงขอโทษครับผมพูดไม่ถอกถูกมึงจะถอกอะไรเนี่ยพี่วอกรีบพูดก่อนที่ปานเทพจะพูดผิดอีกงานพี่ชื่อว่าเดินครับชื่อฝรั่งอะไรของมึงวะชื่อว่าเดินก็วอกแปลว่าเดินไงครับกูไม่เอาแล้วกูจะเอาชื่อฝรั่งกลายมาเป็นชื่อไทยแล้วพ่อแม่คนไหนจะตั้งชื่อลูกว่าเดินวะมึงเรียกกูเหมือนเดิมดีกว่าพี่ยมตบหัวพี่วอกไปทีนึงแล้วดึงพี่วอกกับพี่วุฒิแยกออกมาคุยกันมึงจะชวนมันคุยทำไมเนี่ยกูกำลังหาทางให้พวกเราสามคนได้กินสุกี้หม้อรวมกันใช่แล้วครับพี่น้องครับไอ้ยมพูดถูกแล้วเมื่อไหร่มึงจะเริ่มแผนมึงสักทีเนี่ยเอางี้ก่อนเริ่มแรกพวกเราไปนั่งเนียนกินฟรีกับมันไปก่อนเดี๋ยวเวลากูทำอะไรมึงสองตัวก็เนียนๆตามกันไปแล้วกันในขณะที่ทั้งหมดกำลังนั่งดื่มกันอยู่นั้นก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในบางบาร์ครับ เธอสวยทรงอึมเรียกว่าถูกใจหนุ่มๆเป็นอย่างมากสายตาของผู้หญิงคนนั้นกลับมองปานเทพเหมือนกับสนใจปานเทพเอามากๆเลยล่ะครับ พี่ยมจะอาศัยสถานการณ์นี้ให้ตัวเองได้ไปกินสุกี้หม้อรวมกับเพื่อนๆครับพี่ยมพูดขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ยเมื่อใจตรงกันใครดีใครได้ละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต่อตบหัวพี่ยมไปทีนึงไอ้สักกรินมึงมาตอนไหนเนี่ยพี่ไปต่อถามนี่มึงตบหัวสักกรินเลยนะเนี่ยกูมาตั้งแต่กูเดินเข้ามาในร้านแล้วเว้ยเฮ้ยมึงมาทำไมมึงรีบออกไปเลยไม่งั้นกูไม่ให้นั่งกินเหล้าด้วยพี่ยมจึงกระโดดมาอีกข้างนึงแล้วพูดว่ารินกลับไปก่อนได้เปล่าเดี๋ยวเขาไม่ให้โยมกินเหล้าด้วยโอ้ยโยมพอหมดประโยชน์ก็ไล่กันเลยนะไปก็ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Uh-oh.
มันไปละสบายใจได้พี่ยมพูดจากนั้นพี่ยมก็กลับมาเรื่องผู้หญิงคนนั้นอีกรอบยังไงไอ้ปานเทพมึงชอบเหรอ ปานเทพไม่พูดอะไรได้แต่นั่งยิ้มครับ เอางี้แล้วกันสำหรับสาวคนนี้กูหลีกทางให้นี่กูเห็นว่ามึงเป็นน้องทิพย์นะเนี่ยแต่ว่ากูสามคนก็ยังหิวหิวอยู่ว่าจะไปกินสุกี้หม้อรวมสักหน่อยมึงพอจะมีสักหมื่นไหมล่ะเดี๋ยวพอได้เงินแล้วกูออกไปเลยไม่เป็นกอขอคอให้มึงโห
Uh-oh.
พี่ยานครับยมเว้ยไม่ใช่ยานนี่มึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ยเปล่าครับผมจำชื่อพี่ไม่ได้พี่ยมหิวคุกกี้เหรอครับใช่คุกเสร็จแล้วก็ไปให้พ่อมึงแดกทุย ซุกี้เว้ยไม่ใช่คุกกี้ขอโทษทีครับผมพูดไม่ทอกทุกอือหือเอาสกินลอยมาเลยพี่วอกบนซุกี้อะไรมันราคาเป็นหมื่นเลยล่ะครับปานเทพถาม เออนะมึงอย่าถามมากมันเป็นซุกี้หม้อใหญ่หม้อรวมพิเศษใส่น้องกุ้งน้องปูน้องต้นหอมกินทีเดียวอิ่มกันหมดสามคนเลยเว้ยคือผมไม่เข้าใจอะครับ เอาหน้ากูไม่อยากอธิบายอะไรมากมายถ้ามึงให้กูหมื่นหนึ่งกูจะถอยเรื่องผู้หญิงคนนี้ให้กับมึงไปจีบผมไม่ได้จะถีบเขานะครับจีบครับพี่น้องครับถ้าถีบนี่คนละเรื่องเลยนะโอ้ขอโทษครับผมพูดไม่ถูกอีกแล้วปานเทพบอกมึงมึงอย่าเลยสายตามึงบอกว่ามึงต้องการพี่วอกช่วยเสริม พี่เป็นต่อรู้แล้วครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นคือแกมองเกมออกแล้วนะครับจากนั้นพี่เป็นต่อก็เลยบอกกับปานเทพไปว่าชอบก็บอกพี่ยมเข้าไปเถอะ แล้วพี่ต่อก็แอบส่งซิกให้กับปานเทพ อ่าชอบก็ได้ครับ
Okay.
อ่าโอเคมึงชอบนะเอาเงินมาหมื่นหนึ่งเดี๋ยวกูจะถอยให้เดี๋ยวสิว่าพี่ยมพี่ต่อพูดเอางี้ไหมถ้ามึงถอยไปแบบนี้ดูเหมือนน้องมันยอมแพ้มึงเลยนะเว้ยกูว่าใจตรงกันมันต้องมีการแข่งขันกันหน่อยไหมเอาอย่างนี้ไหมใครจีบได้จนถึงขั้นได้เบอร์น้องเข้ามาคนนั้นต้องจ่ายให้ฝั่งตรงข้ามหมื่นหนึ่งเอาเปล่า พี่ยมบอกว่ากูเพิ่มให้เป็นหมื่นห้าเลยแล้วกันโอเคไหมปานเทพบอกว่าผมโนมันนี่ครับผมไม่มีตังค์พี่ต่อจึงบอกว่าพี่ออกให้เองไอ้น้องพี่เชื่อมั่นในฝีมือเราเมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วปฏิบัติการจีบสาวก็เกิดขึ้นทันทีครับเริ่มจากที่พี่ยมเดินเข้าไปก่อนฮะหลังจากทักทายสาวคนนั้นเสร็จแล้วแกก็พูดตรงๆกับผู้หญิงคนนั้นเลยครับว่าแกกำลังแข่งกับเพื่อนว่าจะจีบน้องได้ไหมถ้าพี่ให้เงินน้อง ห้าพัน เนี่ยน้องให้เบอร์โทรพี่เลยได้หรือเปล่าดิวจบสาวคนนั้นไม่ต้องคิดอะไรเลยครับขอโทรศัพท์ของพี่ยมแล้วก็กดเบอร์โทรตัวเองให้กับพี่ยมมาเลยครับเมื่อพี่ยมกลับมาพร้อมเบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงคนนั้นทุกคนต่างตกใจเลยครับว่าพี่ยมทำได้ยังไงก็กูมันหล่อไงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแค่ทักน้องเขาเท่านั้นนะเว้ยน้องเขาก็เอาเบอร์โทรศัพท์ให้กูแล้วไอ้ปานเทพมึงแพ้แล้วมึงจ่ายมาเลยหมื่นห้าเหนาะๆครับพี่วอกรีบพูดจากนั้นทั้งพี่อู๊ดทั้งพี่วอกก็ดีใจกระโดดโลดเต้นแล้วก็พูดว่าสุกี้หม้อรวมสุกี้หม้อรวมยังเว้ยยังให้ไม่ได้พี่ต่อพูดอ้าวไอ้ต่อมึงจะโกงกูเหรอตกลงกันแล้วนะเว้ยพี่ยมรีบคัดค้านสงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหารสิวะพี่ต่อบอก มึงอะไปคนแรกมึงได้เบอร์โทรมาไอ้ปานเทพมันยังไม่ได้ไปลองเลยแล้วถ้ามันได้เบอร์โทรมาล่ะใครจะชนะฉะนั้นยังไม่จบอย่าพึ่งนะเว้ยจากนั้นพี่เป็นต่อให้ปานเทพเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น นอกจากปานเทพจะได้เบอร์โทรศัพท์แล้วปานเทพยังได้รับการเชิญจากน้องคนนั้นให้นั่งเป็นเพื่อนอยู่ด้วยครับดูแล้วเหมือนปานเทพจะชนะใสๆนะเพราะคนมันหล่อครับแล้วดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะเสมอนะครับสรุปแล้วพี่วอกพี่อู๊ดพี่ยมก็ต้องนั่งกินเหล้ากับพี่เป็นต่อไปนั่นแหละครับ ส่วนตอนนี้ปานเทพมีสาวคุยด้วยแล้วครับ ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นพี่ทิพย์ก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยครับคิดว่าเป็นต่อพาปานเทพไปเที่ยวที่อื่นเธอก็เลยชวนน้องพอใจกับพี่หมอนมากินข้าวที่บางบาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเปิดประตูเข้ามาพาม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 จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ตอนนั้นน้องพอใจงงมากว่าพี่ทิพย์ทำไมหยุดอยู่หน้าประตูแล้วพี่ทิพย์เนี่ยหน้าเสียเป็นอย่างมากพี่ทิพย์หยุดทำไมเนี่ยพอใจเกือบชนพี่ทิพย์เลยนะพี่หมอนที่เดินตามมาก็พูดเหมือนกันน้องทิพย์น้องทิพย์มีอะไรหรือเปล่าในร้านมีอะไรเหรอทำไมน้องทิพย์หยุดชะงักอย่างนั้นไม่ทันที่พี่ทิพย์จะอธิบายอะไรสายตาของพอใจก็เห็นพี่ชายของตัวเองนั่งอยู่ที่โต๊ะเธอจึงเดินเลยพี่ทิพย์มาแล้วต่อว่าพี่ชายของตัวเองไหนว่าจะพาน้องไปกินข้าวแล้วก็พากันมากินเหล้าที่บางบาเนี่ยนะสภาพด้านในก็คือพอใจยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะพี่เป็นต่อที่กินเหล้าอยู่กับเพื่อนๆอยู่กลางบางบาครับส่วนปานเทพนั่งอยู่ตรงโซฟาทางเข้าบางบาตอนนั้นพอใจไม่เห็นปานเทพครับเนื่องจากเธอหันหลังอยู่ตอนนี้แหละครับทุกคนก็รู้ว่าพอใจยังไม่เคยเจอปานเทพแล้วพยายามปิดบังกันอยู่ไม่ให้เธอเจอปานเทพหรือรู้เรื่องของปานเทพครับทุกคนทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะทำหน้ายังไงพี่วอกกำลังยกเหล้าเข้าปากมือก็ถือแก้วค้างอยู่อย่างนั้นครับส่วนพี่อู๊ดนี่หนักกว่าเลยครับกำลังกระดกเหล้าอยู่ กลืนก็กลืนไม่ลงเหล้าก็ไหลลงไปที่ตัวครับพี่เป็นต่อไม่รู้จะทำหน้ายังไงทางพี่ทิพย์กับพี่หมอนเมื่อเห็นปานเทพอยู่อย่างนั้นก็อึ้งอยู่ไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาสถานการณ์เป็นอย่างนี้จะทำยังไงดีสงสัยต้องไปติดตาม อี พี ต่อไปแล้วนะครับ คือ อี พี นี้มันยาวเกินไปแล้วนะครับเพื่อนๆการพบกันของปานเทพกับพอใจครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนความรักของพอใจหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้ปานเทพกำลังนั่งคุยกับสาวคนหนึ่งอยู่ด้วยถ้าพอใจเห็นจะเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเหตุการณ์จะ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เป็นยังไงลองคอมเมนต์ เดากันดูไว้นะครับ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ ปุ่มไลค์เบาๆอย่า ลืมกด Subscribe และ
Never give up, never slow, till I finally prove it.
กระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเราและ ทั้งหมดนี้คือเอส
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ดี ที สวัสดี ครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then